สวัสดีครับ ผมครูวินัย ณ ที่แห่งนี้บ้านสนามบิน หมู่ สิบหก ตำบลท่าโรง อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นที่ตั้งของอนุสรณ์สถานอันศักดิ์สิทธิ์ และมีความสำคัญยิ่ง ศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เป็นสถานที่ประดิษฐานพระบรมรูปของพระองค์ท่าน ที่ชาววิเชียรบุรีร่วมใจกันก่อสร้างขึ้น ย้อนกลับไปในยุคสมัยกรุงศรีอยุธยา ยามที่แผ่นดินต้องการความกล้าหาญและผู้นำที่เด็ดเดี่ยว เมืองวิเชียรบุรีแห่งนี้เคยเป็นเส้นทางเดินทัพครั้งสำคัญ เมื่อครั้งที่พระองค์เสด็จยกกองทัพไปตีทัพเขมร ณ เมืองวิเชียรบุรีแห่งนี้ ทุกก้าวย่างของสมเด็จพระนเรศวร คือการสร้างประวัติศาสตร์ และความเป็นเอกราชของชาติ ชาวอำเภอวิเชียรบุรีจึงร่วมกันสร้างศาลแห่งนี้ขึ้น เพื่อเป็นอนุสรณ์และเป็นที่เคารพสักการะ ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ความสำคัญของศาลแห่งนี้ไม่ได้มีเพียงแค่การรำลึกถึงวีรกรรมเท่านั้น แต่ยังเป็นสถานที่ที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติ ทางอำเภอจึงร่วมกันจัดงานเฉลิมฉลองศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ในช่วงวันกองทัพไทย เป็นเวลา สาม วัน คือในวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเจ็ด มกราคมของทุกปี ซึ่งถือเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ระดับจังหวัดทีเดียว ศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราช จึงไม่เพียงแต่เป็นสถานที่ประดิษฐานพระบรมรูป แต่ยังเป็นศูนย์รวมจิตใจ เป็นแหล่งศึกษาประวัติศาสตร์ของท้องถิ่น การเดินทางมาสักการะก็สะดวกครับ อยู่ห่างจากแยกทางหลวงหมายเลข สองหนึ่ง ประมาณ แปด กิโลเมตร ที่แห่งนี้คือความภาคภูมิใจของชาวท่าโรง วิเชียรบุรี และชาวเพชรบูรณ์ อนุสรณ์แห่งมหาราชผู้กู้แผ่นดิน จะคงอยู่คู่เมืองวิเชียรบุรีตลอดไป